กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับ By ท๊อปพาทุกท่าน มาเข้างานตอนนี้เป็นเวลา ศูนย์ห้าจุดสามศูนย์ น นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท๊อปอุทัยคอนกรีตครับ นี้ เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นี่เลย แสงตะวันเพิ่งขึ้นได้เท่านั้นครับ นี่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทัยคอนกรีต ปูนดีปูนเด่นครับปูนที่ ผ่านการรับรองมาตรฐานจากมอก.ครับจอดรถไว้อีกด้านหนึ่งไปจอดรถบ้านเสียนะครับ แล้วก็ เดินมาเข้างานอีก ฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าข้างใน มัน มันฝุ่นเนาะฝุ่นเยอะ นะครับ ล้างรถแต่ละครั้งก็ ใช้เงินพอสมควร นี่ครับ คนงานก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ ออกงานนะครับ ช่วงนี้เฮียคงยิ้มครับ วันละ สามร้อยห้าสิบขึ้นนะครับสามร้อยห้าสิบคิวขึ้น แต่ละวันสถิติช่วงนี้ครับ หินทรายครับวัตถุดิบก็จะนำลำเลียงเข้ามาส่งนะครับ คนรถก็ทำการเช็ครถล้อนะครับ นี่เป็น แผ่น ตัวที่หนึ่งนะครับ สำหรับเฮียมีอยู่สองแผ่นนะครับ
อย่าละพวกมันอย่าเขาตื่นมาสวยๆแล้วเลยนะ
สวยป่ะปะ
อย่าไปเอาน้ำผู้ก็แกหัวหน้าถอยหัวหน้า
อย่าสั่งเด้อบาดนี้ตีห้าครึ่งบาดนี้
อย่าตั้งนะตีหักเครื่องตีหักเครื่องไอ้ลูกเขาเขาจะดึกมันนี่ ผมเขาจะตีตีมานั่งขายอยู่นี่ เบียร์เบียร์เบียร์
คือว่ายัง
พี่พี่เนี่ยจะจะให้ผมเปลี่ยนนะได้นี่นะผ่านหัวล้านนี่
ฟังครับ โอ้มือแล้วบอกจอยเปลี่ยนอันไหนนั่นปะ
เปลี่ยนนะครับนั่นยางหลังครับ
โอ้ครับผม
อันนี้มันยางหน้ามันเส้นเดียวแล้วครับ
นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวทำการเซตเครื่องก่อนนะครับบ๊ายบาย